สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแมวดำเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะพามาตะลุยแดน Jurassic Kingdom มาย้อนยุคกันหน่อยครับ ไปดูไดโนเสาร์กันหน่อยหยอกไม่ใช่ มาปั่นเกมนะครับ Jurassic Kingdom นะครับ ก่อนรับชมรับฟังไปอ่านคำเตือนด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงนะครับ bet หนึ่งร้อยลุยไป ทุนมีหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่ง x x x ช่างมันนะครับ เศษปัดออกไปนะครับ เราจะดูแค่เลขต้นๆพอ ไปครับ ไปครับ scatter ภูเขาไฟนะครับ ถ้าได้มาครบ น่าจะสี่ตัวหรือเปล่าเกมนี้ scatter สี่ตัวนะบูมกลายเป็นโกโก้คันก็เรียบร้อยนะครับ ต้องสี่ตัวโอเค bet หนึ่งร้อยลุยไปดิ ลุยไปดิ ลุยไปดิ โอ้ย เมื่อกี้อีกตัวเดียวเอง scatter อีกสองดิ ซื้อแม่งหมันเขี้ยว ซื้อแม่ง มาดิเออโอ้โหสี่ช่องแล้ว ขอให้เต็มช่อง ขอให้เต็ม เต็ม เต็มโอ้ยได้สองอ่ะ ช่องนี้ได้เบิ้ลนะครับ โอ้โห รู้จัก อย่างนี้รู้จัก ลุยไปดิ อือหืออ๋อ มันจะเพิ่มการคูณไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละการเปลี่ยน แต่ละการหมุน โอเค แต่ละการหมุน มันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับ ของเราได้หมุนมาสิบเอ็ด สิบสี่ทีนะครับ โอเค ไปดี หมุน หมุน เร็วๆ หมุน โอ้โห ไม่โดนเลย ไอ้นี่ไงโดนแล้วนี่ นี่ แล้วก็ได้เพิ่มมาด้วย ได้ภูเขาไฟเพิ่มมาด้วย
Nope.
เพิ่มมาดีบูม กลายเป็นโกโก้ครันแปดทีครับ แห่งความหวัง แปดทีแห่งความหวัง ไป ตึบตึบโอ้ย ได้โกโก้คันบวกไปอีกสองโหยโหยยังชอบ ยังชอบ เก้าที แห่งความหวัง ตึบเข้าให้ไม่ได้อะไรเลยเว้ย ตึบเข้าให้บวกอีกหนึ่งอือหือมาเถอะมาเลย มาเลย ปึ๊บโอ้ยมาเลยครับคูณเท่าไหร่ครับคูณสิบสองครับ สามร้อยหกสิบบาท อุ้ยแปดร้อย มาเลยครับโอ้ย บวกอีกสองอ่ะ ทำไม มันออกดีอย่างนี้ ตัวเจโอ้ยไม่ได้ไม่ได้บวกโอ้ยคูณสิบสี่แล้ว คูณสิบสี่แล้ว โอ้โหโอ้โหห้าร้อยหกสิบอ่ะห้าร้อยหกสิบ ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยทำไมวันนี้มันโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย บวกสามเลยนะครับ อือหือ คูณสิบเจ็ดแล้วอ่ะ ถ้าออกสักช็อตหนึ่งจังๆนะแบบหนักๆนะสวยๆนะมึงเอ้ย อุ้ยคูณสิบเก้าแล้วเหลืออีกสี่ทีแห่งความหวังกูจะได้อะไรไหมเนี่ย ยี่สิบทีแห่งความหวังเอ้ยสามทีคูณยี่สิบคูณยี่สิบเอ็ดแห่งความหวัง เอ้ย โอ้โห เฮ้ย คูณอย่างเยอะออกให้กูหน่อยเฮ้ย เฮ้ย มาดิมาดิโอ้โห โอ้โหคูณไปดิ คูณไปดิ คูณไปดิ โอ้โห big win นะครับ big win นะครับ ตอนนี้ น่าจะ mega โอเค mega win นะครับ ทีสุดท้าย last spin โอ้โหแห้งๆเลยว่ะแห้งๆเลยว่ะ ได้ไหมวะ เดี๋ยวบวกลบก่อนแป๊บโอ้ได้มาครับได้มาสองพันโอเคบวกไปสองพัน พอแล้ว สองพันก็พอแล้ว <laughs> อย่าไปเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ ได้แล้วก็พอ นะครับดูเพื่อความบันเทิงเบอร์ดูเบอร์วะนะโอ้ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ อย่ามาเล่นตามผมนะครับไม่แนะนำนะครับเพราะว่า คุณกับผมคนละดวงคนละคนกดกันคนละทีคนละเวลากันนะครับโอเควันนี้ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ